สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวๆ พี่ลดานะคะ จากเพจพี่ลดาผู้หญิงครบรสค่ะ ค่ะ สำหรับเพจนี้ก็เป็นเพจสำหรับผู้หญิงสายฝอนะคะ เพื่อที่สายฝอของเราจะได้นำเคล็ดลับดีๆนำไปลองใช้กันนะคะ หรือว่าสาคนสาวๆคนไหนที่สนใจเดินสายฝอไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ พี่ลดาก็จะมาในคอนเทนต์ที่ว่า สายตาพิฆาต ยังไงให้ได้ใจฝอนะคะ อืม ค่ะ ก็สำหรับเคล็ดลับนี้เราจะก็จะสามารถใช้ได้ได้ในกรณีที่สาวๆอ่ะวิดีโอคอลกัน หรือว่าอืม face to face นะคะ ออกเดทกันนะคะ ก็ข้อควรระวังนะคะสาวๆคะถ้าสาวๆอ่ะไม่อยาก ตก ตกหลุม อ่าอยากให้คนตกหลุมรักก็ อย่าทำนะคะ ค่ะ งั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเข้าเรื่องเลยว่า เวลาเราคุย กับคู่กับผัวของเราอะนะคะ ก็ขอให้สาวๆใช้สายตาจ้องไปที่ตาของ ของคู่ของฝอนั่นเองค่ะ เพราะว่า eye contact ของเราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารเรื่อง อ่าความรู้สึกต่างๆผ่านออกมาได้ทางสายตาของเรานั่นเองค่ะ แล้ว เมื่อเราพูดในสิ่งที่ตื่นเต้นสายตาของเราก็จะมีความตื่นเต้นเราก็มี อ่าความเป็นธรรมชาติออกมาทางสายตา เมื่อเรามี และก็ถ้าสมมติเราคุยกันถึงเรื่องความรักใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรักสัตว์รักคนรัก ครอบครัวรักอะไรก็ตาม สายตาของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสายตาที่อ่อนโยนนะคะก็ หวาน เยิ้ม นั่นแหละค่ะ เมื่อเราสื่อออกไปได้ทางสายตา มันจะไปทัชมันจะไปโดน <laughs> ทำให้ ผู้หรือฝอของเรานั้นสัมผัสได้นะคะว่า inner ความรู้สึกของเราเป็นยังไง นั่นเองค่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะคะและ เรายังสามารถดูฝอของเราออกด้วยค่ะว่า อืมสายตาของเขาสนใจเราไหมในในขณะที่เราพูดกับเขา หรือว่าเขาล็อกแลกวอกแวกเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าอืมผู้ชายคนนี้สนใจเรานะ เราสามารถฟันธงได้ด้วยการมองตาเลยนะคะสาวๆขา ไม่เล่นนะคะไม่ได้ใช่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะ เพราะว่า หน้าต่างเอ้ยไม่ใช่หน้าต่างสิดวงตาคือหน้าต่างของดวงใจนั่นเองค่ะ แล้วมันก็จริงนะคะ เอ่อเมื่อเราสามารถคอนแทคกันได้ เราอืมมันจะทำให้เราง่ายต่อการที่เราจะไปต่อ ใช่ไหมคะ อืมและถ้าสาวๆคนไหนเขินอายไม่รู้จะจ้องยังไงไม่กล้าสบตาไม่กล้ามองหน้า สาวๆต้องฝึกค่ะ ฝึกด้วยการยืนหน้ากระจกแล้วคุยกับตัวเองมองหน้ามองตาตัวเอง ไม่ใช่ มองหน้ามองตา ตัวเองในกระจกแล้ว สังเกตนะคะว่าเวลาเราพูด ถึง เรื่องอะไรเหมือนกับเราฝึกการแนะนำตัวเองเอ่อเราก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นมิตรใช่ไหมคะสายตาเราก็จะอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้สาวๆฝึกสังเกตด้วยนะคะอืม แล้วมันจะทำให้เราทำได้อย่างเป็นธรรมชาติไม่เคอะเขินนะคะ ก็เหมือนพี่ลดาใช่ไหมคะก็ เขินนะคะที่มาออกกล้องแบบนี้แต่ ถ้าพี่ลดาอยากออกมาจากคอมฟอร์ทโซนของใช่ไหมคะพี่ลดาอยากมาแชร์อยากมาแบ่งปันประสบการณ์ของพี่ลดา เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆทุกๆคนได้ไปสู่ความสำเร็จของความรัก เพราะว่าพี่ลดาเชื่อเหลือเกินว่าความรักนะคะมัน เมื่อเรามีความรักที่ดีอ่ะ มันสามารถ สิ่งต่างๆในชีวิตของเราไม่ว่าหน้าที่การงานหรือว่าอะไรมันก็จะดีตามขึ้นมาด้วย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันจึงสำคัญมาก พี่ลดาก็เลยอยากแชร์อยากแบ่งปัน แต่ถ้าพี่ลดามัวแต่กลัวพี่ลดาจะออกจากคอมฟอร์ทโซนไม่ได้เลย พี่ลดาก็ ก็ยังพูดไม่เก่งแต่พี่ลดาก็ จะพยายาม จะ พยายามทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ค่ะ และ เพราะว่าพี่ลดา ชอบเห็นคนมีความรักมาก มันทำให้โลกนี้สดใสค่ะเหมือนดอกไม้ข้างหลังฉากข้างหลังนี้ใช่ไหมคะทำให้ดูสดใสเนาะอืมนั่นแหละค่ะ สาวๆค่ะถ้าใครมีความรักที่ดีๆนะพี่ลดายินดีด้วยจริงๆนะคะ อืม โอเคถ้าวันนี้สาวๆนำไปฝึกกันแล้วใช้ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ให้พี่ลดาฟังนะคะ เพื่อที่จะเอาได้เป็นประโยชน์สำหรับคน สาวๆต่อคนต่อๆไปคนอื่นไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่า sharing is caring นั่นเองค่ะ แล้วถ้าสาวๆอยากได้ทางลัดที่จะ คัดสรรคัด กรองฝอหรือผู้ ให้ได้ผู้ที่ตรงใจที่สุด นะคะพี่ลดามีอีบุ๊กค่ะในราคา แค่สามร้อยห้าเอ้ยสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ เพื่อที่สาวๆจะได้ไม่หลงทาง จะได้ไม่เสียเวลานะคะ อืมสำหรับ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วพี่ลดาจะกลับมากับคอนเทนต์ดีๆกันอีกนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ